เคยบอกว่าสาวแม่นางตามีดังอีดีอีลีเดอร์สมประกาศและพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการขอเขาจึงจ้อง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  รถในหญิงมาไล่คนก็ตามสร้างมันบ่หักจังสร้างมันบ่หักจังกันบ่ได้นอนเหยียบพวงชีวิตกับแม่ห้างกับแม่
ท่านใดที่อยู่ภายรอบนอกอย่าเพิ่งพ้นให้แรงใจครับผมก็ซื้อบัตรจองตั๋วมาควบมวลควบสื่อกำลังสิเกิดขึ้นครับ
ถวายบังคมเถิดพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจะมีแก่เจ้าตะปินทองเอ้ย
คุณพระคุ้มครองลูกหลานปิ่นทอง
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะเอิ้นปิ่นทองออกมาแต่เช้าปานนี้มีธุระอย่างกันบ่น้อพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ปิ่นทอง
พระเจ้าค่ะ
ลูกก็ใหญ่เป็นบ่าวมาหลายปีแล้วเด้พ่อกับแม่อยากให้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝามีลูกมีเมียอยากอุ้มหลานก็ลูกหลาน
นั่นล่ะ โอ้ยปิ่นทอง
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะเรื่องนี้นะ
โอ้แลนวาว เห็นวาวดวงไม้มากสิเป็นชักตะวาวชักตะวาว โอ้ย เห็นวาวมาอีกแล้วเหลี่ยมยาบยาบปัดวาวมารับ ใส่สักให้เขาเบิ่งดูมันเป็นแต่เบิ่งอยู่สาวมองชักชักมองสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชัก เอา
คือบ่น้อเนาะ
เป็นเจ้าไดสนองเวอร์
เป็นตะขึ้นอยู่แตะวาวไปยังคือขาสั่นนะวาว
แลนครับ เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ได้ลูกหลาน
มือนี่ปิ่นทองแหละว่าจะมาขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่พระอามาตย์ใต้ขุนออกไปแล่นวาวอยู่รอบเมืองระว่างนั่นแหละพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
สิไปพ่อกับแม่กับบ่ว่าดอกลูกหลาน แต่ว่าไปเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อลูกอย่าไปอยู่คำอยู่เมิดเด้อ
พระเจ้าค่ะ
พระราชเออ
ไป
ไปหาพักผ่อนกันเถอะไป
ออกเดินทางเลยลูกหลาน
ถ้าจะสั่นก็ขอเชิญชุดพระองค์ทั้งสองเสด็จสวรรคตพร้อมกันนะบัดนี้
อ๋อ
พักผ่อน
จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สั่งสรรค์ศิลปินแม่พญาลำเพลินคุณลุงนภาเพชรบ้านแพง
เออมานอนกันเถอะ
ขอเสียงพี่น้องบ้านเฮาเด้อ มาไปมาไป และในสายตาของอาย น้องมีค่า ในหัวใจ สำปลายก้อยบ่นอพี่ และคำถามจากคนหวังดี ผู้มีใจคิดต่อตั้ง แต่ทั้งอายอยู่ สุยาม เห็นมามีน้ำตากับความช้ำมังฝากคอยดูแลใจ